ครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่ากันครับ
เริ่มแล้วครับยกที่สองครับช่วงพักยกจ่าอุ้มบอกว่าไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนครับเพราะว่าเซียนมวยมีตะโกนแก้เกมให้ครับจ่าอุ้มบอกว่าอัดฉีดมาก่อนครับอัดฉีดมาเลยครับไม่ต้องสอนครับ อ่ะยกสองครับเปิดเกมมาครับทางด้านของเสือร้ายครับ ค่อยๆขยับเข้าไปครับแต่ว่ายังไม่เร่งไม่รีบครับเพชรพนมทองเองก็ ไม่ได้รีบร้อนเหมือนกันครับ ตั้งไว้เฉยๆครับยืนอยู่กลางเวทีครับทางเดียวกันครับขวากับขวา
ปักหลักกันใกล้ๆครับ ไม่มีใครเดินไม่มีใครถอยครับยืนกันกลางเวทีโอ้โหแม่เสียงดังฟังชัดนะครับจังหวะที่เพชรพนมทองโอ้โหยัดเข้าไปครับอ่ะเสือร้ายครับ เสือร้ายเข้าในแล้วออกอาวุธได้ไหมถ้าออกอาวุธไม่ได้กรรมการธนวัฒน์วงศาสารต้องแยกเลยครับ
ไม่ให้เสียเวลาครับเดี๋ยวมันสะดุดครับ ความมันต้องต่อเนื่องครับอ่ะเดินต่อครับเสือร้าย โชว์เข้ามาครับทำหน้ายียวนกวนนิดหน่อยครับสงครามประสาท แต่ว่าเพชรพนมทองนี่นิ่งเหลือเกินครับดูครับอ่ะพอประชิดครับเข้าในแล้วเสียบเข่า เสือร้ายเองก็เด้งตีครับเอาคืนทันทีดูจังหวะกดแขนไล่แขนโอ้ยแทงแหลมๆครับ
เอาละครับตอนนี้ตอนนี้เพลงเข่านี่มาแล้วนะครับทั้งคู่นี่ถือว่าแทงเข่าได้เจ็บเลยครับ อ่ะเสือร้ายครับ จับไล่แขนกดแขนตั้งแขนดูยัดโอ้โหเอาละครับอ่าตอนนี้นี่ยัด
อืม
โอ้เน้นหนักกันที่วงในครับ
เล่นของแหลมแหละครับของหนักๆครับเสียบใส่กัน ไม่หยุดครับเดินต่อครับเสือร้าย ขยับเข้าไป โยกหาจังหวะครับเพชรพนมทองยังคงตั้งรับนะโอ้จิ้มหมัดซ้ายไปครับเสือร้ายเบียดเข้าไปพยายามเดินตัดเวทีครับตีกัน ไล่การตีกันเชียงของทางด้านเพชรพนมทองแล้วครับ ให้เวทีมันแคบลงเอาแล้วครับสับขาเจาะยางโดนเอาคืนเหมือนกันแต่ว่าดูอ้าวนายเสียบคนละเสียบสองเสียบโอ้โหไม่ยอมแล้วครับมึงทีกูทีครับ
คู่นี้อาวุธมวยคล้ายๆกันเลยนะครับ หมัดมีทั้งคู่ครับเข่ามีทั้งคู่ครับ อ่ะประลองกำลังกันครับตั้งแขนดันสู้กันอยู่ครับ ดูจังหวะการสอดอ่ะโอ้ย
อุ้ย
ว่าของลับของลับมาแล้วครับโอ้โหถือว่าเหมือนเป็นเด็กเจ้าถิ่นนะครับ อ่ะวงในจับ อีกคนขวางอีกคนหนึ่งล็อกอ้าวตีได้ไหมยัดเข่าเข้าไปครับ
อือหือ ดูครับชิงจังหวะวัดความแข็งแกร่งกันอยู่ตรงนี้ครับต่างคนต่างทำได้ดีครับยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับเดินต่อครับเสือร้าย เบียดเข้าไป ยกแข้งถีบไปก่อนครับเปิดทาง เพชรพนมทองยังไงดีครับบังไว้ก่อนยังไม่โต้เสือโอ้จิ้มหมัดขวาครับแม่น้ำกระจายเหมือนกันเสียบซ้ายไปทีเพชรพนมทองพยายามกดแขนกดได้ไหมแม่แต่ว่าแต่งตัวช้าไปนี้ครับยังมีแปะขวาไปทีครับเข่า
ดูครับสอดสอดแขนพยายามจะสอดแขนเข้าในนะครับทางด้านเพชรพนมทองอ่ะล็อกล็อกได้ไหมอ่ะหมดยกก่อนครับเดี๋ยวมาตีกันต่อยกหน้ายกรุนแรงเช่นเดียวกันยกสามครับตามกันต่อครับ
เริ่มต้นที่เสือร้ายแล้วครับเปิดฉากก่อนครับกระแทกซ้ายไปสองทีแข้งขวาตามไป เพชรพนมทองยังไงครับ ยังไม่เอาคืนครับจิ้มซ้ายคืนไปเอาแล้วครับจับในแล้วเสียบเข่าซ้ายไปทีครับ เสือร้ายยังไงครับพยายามแย่งกันขึ้นบนครับแหมแต่ว่าต่างคนต่างยังแข็งแรงอยู่ครับ สอดกันไปกดกันไปครับทำอะไรไม่ได้กรรมการธวัฒน์แยกก่อนครับแล้วก็สับมือให้เริ่มกันต่อ
เป็นมวยใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าโอ้โหชกกันถือว่าสนุกครับไม่มีจริตจะก้านครับอ่ะมีอยากมีมีอะไรต้องโชว์อยากโชว์ได้โชว์เลยครับโอ้โหจังหวะนี้ล็อกว่าเสือร้ายล็อกล็อกโอ้ล็อกล็อกน่ากลัวเลยครับมาครับ เอาละครับอ่ะแหมไปไปรัดใต้ปีกตีไม่ได้กรรมการธนวัฒน์แยกอีกครั้งหนึ่งครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยมันวันศุกร์โอ้โห
อุ้ย
มายังไม่มีแผลแตกนะครับ
แม่ทั้งเสียบทั้งสับทั้งฟันกันไม่หยุดแบบนี้แต่ว่ายังไม่มีแผลครับเดี๋ยวจริงๆครับอ่ะล็อกครับเสือร้ายจะดิ้นหลุดไหมเพชรพนมทองดิ้นไม่หลุดครับแต่ว่าเสือร้ายเองก็ตีไม่ได้ครับกรรมการธนวัฒน์ก็จำเป็นต้องแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งแหละครับ
จับได้น่ากลัวเลยนะครับเมื่อสักครู่ครับ อ่ะโอ้โห
อุ้ย
ว่าโดนศอกหน้าหงายไปหลายครั้งแล้วนะครับ
เอ้ย
โอ้โหดูชกมีความสุขเลยนะครับเสือร้ายแม่ก็เดินเดินหน้าออกอาวุธแล้วก็ยิ้มด้วยครับ
โอ้โห
แม่แยบดูแยบครับ
กระแทกซ้ายนี่แม่นมากครับ พยายามจะตามขวาจังหวะนี้ไม่สนแล้วครับหมัดไม่เอาครับทิ้งหมัดเล่นในก่อนครับทางด้านของเสือร้ายแต่ว่าเพชรพนมทองดูครับอ้าวกลับกลายเป็นว่าล็อกได้ดีครับเพชรพนมทอง
ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับนี่เป็นเพียงยกที่สามเท่านั้นครับแต่ว่าเหมือนจะมีแผลแตกนะครับทางด้านเพชรพนมทองครับแต่เลือดไม่ค่อยเยอะอ้าวแข้งขวาไปครับขวามาครับ ยัดยัดคืนไป
อือหือ
อ่าตอนนี้นี่จังหวะที่เพชรพนมทองออกอาวุธได้นี่เสียงเชียร์นี่สนั่นเลยครับท่านรองนี่พร้อมจะส่งใจเชียร์ครับ
แน่นอนแล้วครับชกแบบนี้ก็น่ารองอยู่แล้วครับอ่ะ แล้วครับอ่ะเพชรพนมทอง ล็อกคอขึ้นคอได้แต่ว่าทางด้านของเสือร้ายพยายามจะขวางหน้าแต่ว่าต่างคนต่างไม่ไม่ต่อเนื่องครับกรรมการต้องแยกอีกครั้งหนึ่งเดินต่อครับทางด้านของเพชรพนมทองแข้งขวาไปเสือร้ายไม่ถอยเหมือนกันครับเดินชนศอกซ้ายไม่ถึงอ่ะดูในอีกทีหนึ่งใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการธนวัฒน์ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมีคนได้เปรียบเสียเปรียบครับแยกมากลางเวที
น่าถือว่าสู้กันได้สนุกเร้าใจเลยครับ ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับ เสือร้ายทำได้แล้วก็มีจังหวะโดนเหมือนกันครับขวางไว้ขวางไว้ตีได้ไหมมีศอกศอกน่ากลัวมากครับเนี่ยครับมีแผลแตกเลยนะครับบริเวณเปลือกตาหางตาด้านขวาเนี่ยครับ
อุ้ย เอาละครับเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคหรือเปล่าครับถ้าไม่เป็นอุปสรรคก็สนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวพักหยุดเลือดก่อนครับ
เชื่อว่ายกนี้ก็ดวลดวลกันที่วงในนี่แหละครับเพราะว่าทั้งคู่นี้หน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าครับเอาเอาแม่แข้งขวายังไม่ถึงครับ บวกกันเลยครับหนักๆมามามาดวลกันครับ ยัดเข่าเข้าไปครับเพชรพนมทองเสือร้ายตั้งไว้ กรรมการ ดึงออกมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งแข้งขวาไปครับยัดเข่าซ้ายเขี่ยแหมศอกนี่เฉียวไปเฉียวมานะครับของเสือร้ายครับ
ต้องดูแล้วครับว่าจะโป๊ะเข้าไปในช่วงจังหวะไหนครับหรือว่าจะเป็นเสือร้ายที่โดนเอ้าจังหวะนั้นตีเข้าไปช็อตหรือเปล่าครับทางด้านของเพชรพนมทอง พยายามจะยื้อโอ้โหดูครับโอ้โหทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกมาชุดใหญ่แล้วครับแต่ว่ายังเก็บอาการครับเดินลุยต่อโอ้โหชื่นชมหัวจิตหัวใจครับเพชรพนมทองโอ้โหโดนหักดอกนี้ครับ เรียบร้อยไหมครับแม่ต้องนับแล้วครับแบบนี้
อาการมวยครับอ่ายังไงครับไหวไม่ไหวครับดูระบบการหายใจนี่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับรอดไหมครับเสือร้ายเหมือนจะเช็คบิลเลยครับอยากจะจบยกนี้ครับจบไหมโอ้มามาพยายามจะโต้อยู่นะครับเพชรพนมทองจะโต้อยู่ครับแต่ว่า อาการมวยนี่ตอนนี้โอ้ยไหวไหมครับ
ยืนด้วยหัวใจแล้วครับทางด้านของเพชรพนมทองดูครับหายใจทางปากแล้วครับอ่ะต้องดูครับเสือร้ายจะปิดเกมได้ไม่ได้ครับเพชรพนมทองนี่ไม่ยอมนะครับดูครับไม่ยอมทิ้งตัวแต่ว่ามันสุดจะทนจริงๆครับจบยกสี่ครับโอ้โห